ปีนี้แย่เลยนะ ข้าวของก็แพง
ก็ทำสองอย่างครับปังโกกับปลาซาลาเปาเองครับ
ซาลาเปา
ครับ
ขายมานานยังครับ
ตั้งแต่ปีห้าแปด
อยากใส่แก้วเท่าไหร่จ๊ะแม่
ไม่ใส่เครื่องแปดบาทจ้ะ
ราคาถูกมากเลยอ่ะ
<laughs> เศรษฐกิจไม่ดีก็ตู้ๆกันไปก่อน น้ำเต้าหู้นายอค่ะ เปิดตีห้าครึ่งแล้วก็ปิด ตอนเราเก้าโมงเช้าอะค่ะเปิดทุกวันจ้ะ
เก้าโมง
หน้าร้านเงียบก็ยังได้พอออนไลน์บ้าง
อย่างน้ำเต้าหู้อันนี้ แปดบาท อันนี้เราสั่งแบบหวานน้อยนะไม่ใส่เครื่องแล้วก็มีอันนี้ต้องโกะแบบซาลาเปาแบบนี้นะสังขยาใบเตยครับแม่เขาตีสังขยาเองไปหาข้าวทานตอนเช้านะฮะ มาแถวโซนนี้แวะได้เลยสุขุมวิทห้าสิบสามซอยวัดโขดหินเขาไผ่จังหวัดระยองครับผม เช้าเช้าหาอะไรกินก็ต้องนี่ฮะ น้ำเต้าหู้ปลาต้องโกะแล้วก็โจ๊กนะฮะของคู่กันใครชอบทานแบบนี้บ้างครับ <laughs> ปลาต้องโกะลงโจ๊กแบบนี้ เขาขายตั้งแต่เช้าประมาณตีห้าครึ่งก็เริ่มขายแล้วครับนี่บริมีบริการผ่านพี่แก๊ปพี่ไลน์แมน แต่จริงๆตีห้าครึ่งนะแม่เนาะคนมาทานตีห้าครึ่ง
ใช่ค่ะ คนทำงาน
คนทำงานช่วงเช้าแล้วก็เด็กนักเรียนไปโรงเรียนช่วงนี้เปิดเทอม
ใช่ ถ้าวันปกติเนี่ยแปดโมงเงียบแล้ว เสาร์อาทิตย์เนี่ยขายได้ถึงสิบโมง
ครับ จัดไปกลับบ้าน ส่งเครื่องถุงละสิบสองบาท ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
แล้วก็ปลาต้องโกเขามีซาลาเปากับปลาต้องโกธรรมดาชิ้นละสามบาทเจ็ดชิ้นยี่สิบ ไปครับ
ปลากี่ตัวนะคะ?